สวยมากสวยมากเลยแค่ตรงนี้นะทำไมอะข้างในมองไม่เห็นเวทีเนดี๋ยวตะกรเรียกซื้อิมน้องหันมานอน ไม่ใช่ดี่ใคอมีงส์ีหงานมี่งส์ีหงส์มีหีหงมงหงส์มีหงส์มีงส์มีีงส์มีหงส์หงส์มี้งส์มีหงงีงหงงงงงง น้องของวันจิแยังสวนด่าินดีคนเดเรื่องนี้นางเอกเด่นนางเอกเด่นเจนพิลาเด่นที่คนนี้ก็บอกว่าี่เรงให้ได้เป็น้องไห้สวยที่สุดป็นคนร้อง้สวยที่สุดสวยยู่สวยสวยเดี๋ยวจะได้เห็นวีดีโอลา